กฐินที่นาโกย่า
ใช่
ทำแค่ในไทยมันไม่พอแล้วค่ะมันต้องไป go inter
<laughs> Go Inter กฐิน go inter เลิศ
เออ
อ่ะเป็นเป็นไงเรื่องกฐินก่อนอ่ะ
มาก
อ่ะโอเคไหมคะ
กฐินมากฐิน
โครงการก่อนแม
เอ้ยงานบุญ่นะงาน
เออ
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
อ่ะ
อ่ะวันนี้เอาวันนี้ครับวันนี้ครับ
อ่ะอย่างวันนี้เบลได้มาร่วมโครงการแล้วเบลได้ไปลงพื้นที่แล้วเป็นยังไงบ้างได้เห็น
อ่ะวันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
ได้เห็น
หรือได้คุณหมอเล่าให้ฟังยังไงบ้าง
ปัญหาต่าง
อ๋อค่ะก็วันนี้ค่ะมาเป็นตัวแทนของเอ่อโครงการแสงแห่งความหวังปาฏิหาริย์สู่ชีวิตใหม่นะคะของเอ่อกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะคะก็เอ่อเพื่อการจัดหาเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะเพื่อมาผ่าตัดสำหรับเอ่อเด็กทารกเด็กแรกเกิดหรือว่าผู้ที่มีความพิการแต่กำเนิดอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนเอ่อรับทราบถึงโครงการนี้แล้วก็มาร่วมสนับสนุนกันเยอะๆนะคะมาช่วยเหลือน้องๆกันค่ะ
อืม
พี่เบลเล็งเห็นอะไรในโครงการนี้อะครับถึงได้แบบมารับเป็นพรีเซนเตอร์
เอ่อคือเบลกับคุณแม่ทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กมาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแล้วทีนี้ทางพี่ก้องปิยะก็คือมาเชิญชวนว่ามีโครงการนี้เบลสนใจไหมเบลคือตอบรับทันทีเลยเพราะว่าเอ่อโรงพยาบาลเด็กเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางสำหรับเด็กที่เป็นโรงพยาบาลรัฐแห่งเดียวด้วยค่ะแล้วก็เอ่อ เบลเชื่อว่าคือเหมือนเด็กที่เกิดมาคือทุกชีวิตมีความหมายอะค่ะแล้วถ้าเราสามารถทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นสุขภาพเขาดีขึ้นก็จะแบบดีไปในทั้งชีวิตของเขาเลยอะค่ะ
อืม จริงรู้สึกไงที่เราเหมือนเป็นสะพานบุญที่บอกต่อให้ทุกคนอื่นด้วย
จริงๆเนี่ย
ก็ยินดีมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนเอ่อมาร่วมกันประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็สนับสนุนโครงการนี้ด้วยนะคะ
กฐินก่อนกฐินก่อนอ่ะ
Little Miracle ค่ะ
เออ
อืม
เออนอกจากบุญนี้ก็จะทำบุญ
อ่ะให้บอกว่า
ยังมีบุญ go inter
ๆบุญเยอะ
กฐินโกอินเตอร์
เดี๋ยวเดือนหน้าใช่ค่ะ
บุญใหญ่
มีไปกฐินที่นาโงย่าค่ะ
อืมเป็นไงบ้างกฐินโกอินเตอร์
อืม
ใช่ go inter แล้ว <laughs> เออค่ะในไทยไม่พออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
<laughs> ค่ะก็คือเหมือนอ่าเบลก็ได้ไปทำบุญมาก่อนหน้านี้เนี่ยแหละค่ะแล้วก็คือเหมือนทางวัดเขาก็บอกว่าเออแบบมีมีโครงการนี้เบลสนใจแบบเป็นเจ้าภาพไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเห็นทางเอ่อตอนที่เบลทำที่ภูเขาทองแล้วแบบมีคนมาร่วมเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยอ่าบุญนี้เป็นการเอ่อซื้อที่ดินวัดชำระหนี้สงฆ์แล้วก็สร้างวัดด้วยก็ถ้าใครที่สนใจไปดูใน ไอ จี เบลได้นะคะลงเอาไว้ค่ะ
เป็น
ค่ะ
ใน
วัด
เรียกว่า
วัดสยามพุทธาธิราชนา
การทำบุญ
อ่
โกย่าค่ะ
เออในการทำบุญแต่ละอย่าง
า
วัดไทยค่ะ
ในการทำบุญแต่ละอย่างเบลมีวิธีที่คัดเลือกยังไงที่รู้สึกว่าเราอยากไปร่วมบุญ
สถานที่หรือว่าเลือกต่าง
น่าจะมีคนชวนเราเยอะ
อืม ก็คือตามเขาเรียกว่าความเหมาะสมเหรอเออแบบความสะดวกอะไรอย่างเงี้ยล่ะค่ะคืออย่าง เบล แต่ละบุญที่เบลรับไปก็คือส่วนมากจะเป็นแบบทางวัดที่รู้จักหรือว่าจากคนที่แบบรู้จักแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราแบบมั่นใจ ค่ะ
อย่างอย่างที่จะไปที่นาโกย่าเตรียมชวนใครไปยังไงบ้าง
อุ้ย
มีเพื่อนเพื่อนนักแสดงมากมาย
เออมีเพื่อนเพื่อนไปไหม
มีค่ะก็มีมีมี
อุ้ย
เออ
มีไปอยู่ประมาณนึงค่ะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการไปอยู่ค่ะพี่หน่องอะไรอย่างเงี้ยไปค่ะ
ตกใจเหรอ พี่รุธเหรอ
แล้วคุณเขาไป
อืม
คุณ
ไหม
อุ้ย
เขาไปไหม
อุ้ย
คุณอะไร
คุณวิว
คุณวิว
ไม่ทราบค่ะรอดู
เอา
แต่
จริงๆ
เออ
เขาก็แบบไปงาน
เป็นไงบ้างเหมือนว่าหลายคนชอบแต่ว่าเออทำบุญร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเราเขินไหม
ก็ไม่นะคือเบลอะมีบุญอะไรเบลก็ชวนทุกคนแหละที่อยู่รอบข้าง
อ่า
อืมรู้สึกไงที่คนแซวว่าแบบทำบุญร่วมชาติอะไรอย่างเงี้ย
แล้วงานนี้ได้ชวน
อ
เออ
เอา
ื
ไม่ชาตินี้เราจะชาติไหนจ๊ะ
ม โอ้
ก็ต้องให้มันได้ชาตินี้เนาะ
อะไรนะ
ก็มันก็ต้องทำบุญชาตินี้แหละเออ
อ่า ค่ะ
อ่ะแล้วครั้งครั้งนี้ได้ชวนเขาไหมคะได้ชวน
อืมก็ได้ชวนค่ะก็กำลังดูอยู่ค่ะ
อืม
อืม
อ่ะก็เรา
น่าจะถ้ามีโอกาสเขาว่างเขาก็น่าจะไปเนาะ
ก็น่าจะได้เห็นภาพกันค่ะ
อืมจริงๆรู้สึกไงที่หลายคนก็แซวแบบคู่รักสายบุญอะไรอย่างเงี้ย
เจอกันตามงานบุญ
เออ
อ๋อเออใช่พอไปออกแต่อีเวนต์งานบุญหรือเปล่า <laughs> ค่ะ
เออแล้วกับฉายานี้นะคะคู่รักสายบุญอะไรอย่างเงี้ย
อืมเหรอคะ
ค่ะ
เลยเหรอคะ
เลยเลย
เพราะเปิด
จากไหนไม่เห็นเคยได้ยินเลย
เปิดตัวก็ในวัดเลย
จากนี้เลย
อ๋อค่ะก็
เออ
เปิดตัวครั้งแรกก็ใน
เป็น
หรือ
วัดเออใช่
ค่ะ
หรือเบลจะหรือเบลจะเถียงคะ
ก็ดีไงก็ดีไง
ไม่เพราะพี่หวังพลาดรอไปแล้ว
ทำบุญ
พาดรอไว้
พี่ว่าเขา
พี่
แล้ว
พาดหัว
ตอบไม่ตรงจริง
คู่รักสายบุญ
อ่ะแล้วพอแล้วหมายถึงว่าเราอ่ะเป็นคนละเขาเรียกว่าชักชวนเขามาร่วมทางสายบุญ
ยินดียินดี อ
ด้วยใช่ไหมหรือปกติเขาก็ทำบุญของ
ืม
ผัดกันชวน
เขาอยู่แล้ว
ก็ด้วยค่ะคือปกติทางที่บ้านก็มีทำบุญอยู่แล้วค่ะแต่ว่าคือทางเราอย่างโดยเฉพาะปีนี้ก็คือแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ทุกบุญก็ชวนหมดค่ะ
อ่า ถามถึงคู่จิ้นเราหน่อยสิคะมีข่าวดี
อืม อ่าคุณหมอคุณหมอเขาคุกเข่าขอแต่งงานแล้วคุณกองแก้วว่าไงบ้างคะ
<laughs> เก่ามากแม่
เก่ามาก
เรื่องแล้ว
ตอนนี้เขาเป็นเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงแล้ว
เออเออเจ้าคุณพี่เขาคุกไปแล้วคุกเข่า
อ่ะรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างได้เห็นข่าว
อ๋อดีใจดีใจกับเพื่อนด้วยโอ้ยจะได้แบบไอ้นี่แล้ว
ไปแล้ว อู้
เขาเขาได้มีเกริ่นบอกเราก่อนไหมคะหรือว่าเรารู้เห็นจากไอจีเขาพร้อมทุกคน
ค่ะ คือเหมือนได้คุยกันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้พร้อมๆกับทุกคนนั่นแหละค่ะก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ตัวเขาก็แบบตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่
เซอร์ไพรส์ไหม
อ่าอ่า
ค่ะ
ที่ผ่านมาได้
อืม
แสดงว่า
เห็นความรักของคู่เขายังไงบ้าง
อ่าก็น่ารักนะแปลว่าเป็นคู่ที่เป็นธรรมชาติมากๆอะค่ะอืมก็ยินดีด้วยนะคะ
เจมส์ได้บอกว่าให้เตรียมตัดชุดอะไรรอหรือยัง
อืมก็ก็ยังไม่ได้แบบขนาดนั้นแบบบอกว่าเออแบบประมาณ
อืม
ช่วงไหนช่วงไหนอะไรอย่างนี
คื
้
อ่า
อเขามีแผนบอกเราเรียบร้อยแล้ว
ก็คือแจ้งให้ทราบแล้ว
เกริ่นเกริ่น
ประมาณประมาณ
ประมาณอ๋
เอ
ค่ะ
อ
อ
เคลียร์
ซึ่ง
ต้องรอถามเขาเอง
คิวยัง
เราเคลียร์คิวหรือยัง
เคลียร์
ค่
คิวรอแล้วเคลียร์คิว
คิวยัง
ะ
รอหรือยัง
มันจะคีย์คิวไม่ได้ <laughs> อาจจะแบบว่ายินดีออนไลน์
เตรียมภาวะ อ๋อ
อ๋อ
ติดอะไรอ่ะ
อืม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวรอดูใกล้ๆ
อ๋อ
อืม
ถ้าได้เจอหน้าก็น่าจะแซวอยู่ดีเนาะถ้าเจอ
เออ เออเรามีไปแซวเขาไหมไปแซวไหมเขาเห็นภาพ
ค่ะ อยู่ด้วยตอนที่เขาโพสต์
อ๋อ
อื ม
เหรอ
แล้วเป็นยังไงแล้วเป็นยังไง
ใช
แล้วเราแซวไงบ้างแซวไงบ้าง
่ ไม่ก็ไม่ได้แซวก็แบบยินดีคือตื่นเต้นแทนเขาเออมันก็เป็นแบบหนึ่ง
เออ
moment ที่มันก็สำคัญในชีวิตอย่างเงี้ย
รู้ตอนที่รอรู้ก่อนที่เขาจะโพสต์หรือว่าโพสต์เสร็จแล้ว
ค่ะ โดน spoil ก่อนนิด
เอ
อ๋
หน่อย
อ
อ
อืมเขา spoil ยังไงบ้างครับ
เป็นไงหรือว่าสีหน้าเขาเป็นยังไงบ้างแบบ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เอ๊ะ
ขิงเหรอ
เอามาอวดเหรอเขามาอวดเหรอ
เราก็แบบ oh my
เอ
เออ
god
อ
ตอนนั้นคือถ่ายละครกันอยู่เหรอ
ค่ะ ใช่ถ่ายด้วยกันอยู่ด้วยกันค่ะ
เออ
อยากอยากรู้อาการเขาอะค่ะแบบว่าเขาแบบเป็นขนาดไหนคะ
เออ เขาอวดยังไง
ดีด้าขนาดไหน
เขาอวดเขาขิงยังไงบ้าง
เขาอวดยังไงเขาขิงเรายังไง
ให้เขาทำให้ดูไหม <laughs> เขามาเล่าหมดเลย
อ๋อเราก็รี react กลับไปอืม
เราก็เราก็ตื่นเต้นมากพอๆกับเขาเราก็กรี๊ดไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าโอ้สิบปีอ่ะแล้วก็เราก็
อืม เออ
เหมือน
โตมาด้วยกัน
เห็นเขามานาน
ประมาณนั้นค่ะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แบบเจมส์เรื่องแรกอย่างเงี้ย
เออ
อืมเรื่องล่าสุดก็เป็นเจมส์
รู้สึกเหมือน
เรื่องล่าสุดก็ใช่ <laughs> ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ไปร่วมยินดีที่งานไหม
อืม
ค่ะ
อ่ารับละครละครหน่อยสิฉันอยากไม่อัปเดตละครหน่อยค่ะตอนนี้ถ่ายถึง
อัปเดตหน่อย
อ่ะ
ไหน
เจ้าคุณพี่เป็นยังไง
ละครไปถึงไหน
ค่ะก็
บ้างครับตอน
แล้วคะ
เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงตอนนี้ก็ถ่ายไปได้ค่อนข้างเยอะมากแล้วค่ะ
นี้
ค่ะ
ก็กำลังเร่งกันอยู่ค่ะก็ยากนิดนึงช่วงนี้ฟ้าฝนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะบอกว่าเออสนุกมากค่ะแล้วก็เป็นละครที่มีค่อนข้างครบรสเลยมีแบบ comedy มีบู๊มีเรื่องของแบบเออไสยศาสตร์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็รอติดตาม
มาหมด
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะเนี่ย
ด้วยนะคะ น่าจะมันเกินห้าสิบแล้วอะค่ะแบบน่าจะหกสิบเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แสดงว่ากระจายน้ำหมากกระจายแน่นอน
มาแล้วค่ะอาจารย์
หากระจาย
ก็ค่ะแน่ๆมีเซอร์ไพรส์
อ่ะงง
หาแน่ๆน้ำหมากกระจายทำไมวะ
เยอะค่ะเรื่องเนี้ยก็แบบ ต้องรอติดตามรอให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะ
นอกบทกันเยอะไหมคะ
ถ่ายโหด
นอกบทกันเยอะไหม
ขำกันเยอะมากคือเหมือนแบบ
เออ
เออเบลกับเจมไม่เคยเล่นแนวนี้ด้วยกันมาก่อน
อืม
แล้วมันเหมือนเป็นคนแบบเส้นตื้นสองคนมั้งมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยพอมองหน้ากันแล้วพออีกคนนึงจะขำเราก็รู้แล้วแบบกำลังจะขำ
เออ อยู่ได้
อย่า
สุดท้ายแบบมันก็เล่นต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือ cut เยอะมากสงสารผู้กำกับมากสงสารพี่วิทย์
ทำงานยากทำงานยากกว่าเรื่องแรกเพราะว่ารู้ทันกัน
ทำงานสงสารพวกกัน
เออมันเป็นรู้ทันกันที่มันแบบบางทีมันชอบชอบมีเซอร์ไพรส์ที่ create กันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแบบเฮ้ยเอาเบอร์นี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพี่วิทย์ค่อนข้างจะให้อิสระในการเล่นแบบให้ create ให้ให้เอ่อ improvise เองอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือขายอะไรพ่วงกับซื้อหมด
เออซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างก็ก็จริงแต่ว่าค่อนข้างให้ให้โอกาสเรา
ให้โอกาสเออ
แต่แต่ขยันขาย
<laughs> ขยันขยันมากค่ะ
อ่า
ได้ดูกันประมาณต้นปี
ประมาณปีหน้า
เออปีหน้าค่ะอยู่ในครึ่งปีแรกค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ถ่ายรูปกันนะคะ
ขอบคุณ